ค่ะมาเอางัวออกไปหากินเฟืองเนาะค่ะเนาะหากินหญ้ากินเฟือง ไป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 หากินสุดเออ หากินให้มันอิ่ม กินเด้อ กินกิน หากินหากินลูกหากิน
เออมือใหม่ <laughs> นางใหญ่
อัปเดตงัวค่ะ สายพันธุ์ ชาโลเล่เนาะค่ะแต่ว่าแม่เพิ่นนั่น เป็นสายพันธุ์ บราห์มันค่ะ พ่อจังเป็นชาโลเล่เพิ่นก็เลยออกมาเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยออกมาเป็นพันธุ์ผสม แบบนี้ค่ะ อายุหลายแล้วล่ะค่ะ ท้องท้องนี่ท้องห้าละค่ะ ท้องห้า กับผสมเทียมมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ อันนี้ท้องห้าผสม ท้องนี่ผสมบราห์มันเด้ค่ะ พ่อโกโก้ พ่อโกโก้ค่ะ ใกล้สิครบเก้าเดือนวันที่สิบเก้านี่ค่ะ ครบกำหนดกะสิ ปลายปลายเดือน ปลายปลายเดือนมกราคมนี่เนาะค่ะเนาะ จังว่าจอบอยู่นมเพิ่นกำลัง นมเพิ่นกำลังเข่งอยู่ค่ะ กำลังเริ่ม เริ่มเข่งเนาะค่ะเนาะ นมตึงแล้ว นมตึงแล้วค่ะ ถ้าเฮา จอบเบิ่งลางเทื่อเพิ่นก็ออก ก่อนกำหนดเนาะค่ะเนาะคลอดก่อนกำหนดแต่ส่วนมากเพิ่นก็สิตรงเป๊ะๆเด้ค่ะ บ่ค่อยอันนี้ปานใดบ่ค่อยยืดปานใด คลอดง่ายพร้อมค่ะ สี่สี่ลูกที่ผ่านมาคือ หญิงสองชายสองค่ะ ท้องนี่จังว่าเพิ่นสิเป็นหญิงหรือเป็นชายบ่ได้ซาวเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผสมเทียมค่ะผสมเทียม ผสมเทียมบ่ค่อยได้ บ่ได้ผสมโตปานใดค่ะ มีท้องแรกค่ะท้องแรกผสมโต ท้องแรกผสมโตหลังจากหั้นก็ผสมเทียมเบิดเนาะค่ะเนาะ ประวัติเพิ่นกะ เว้าไปแน่ล่ะเนาะค่ะเนาะ มาเว้าพฤติกรรมเพิ่นนำค่ะบัดทีนี้งัวตัวนี้ พฤติกรรม ฮู้ฮู้ตัวค่ะ เพิ่นเป็นงัวฮู้ คลอดลูกใหม่ๆจั่งซี้กะกะบ่ดื้อเด้ค่ะกะบ่ดื้อบ่เตะบ่ถีบบ่หยังเนาะค่ะเนาะ บ่เตะบ่ถีบฮู้อยู่ค่ะฮู้อยู่ เบิ่งค่ะมาเบิ่งมาเบิ่งอัน สังเกตเนาะค่ะเนาะ สังเกต มื้อนี้น้ำน้ำแห้งแล้วค่ะมื้อซุแต่ว่ายามมื้อเช้าเพิ่นสิมีน้ำเดินอยู่เดะค่ะ น้ำเพิ่นสิเดินอยู่มีน้ำเมือกเดินเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงมา ก็ได้นี่ล่ะค่ะท้องที่ห้านี่ล่ะค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ สายพันธุ์ลูกผสมเนาะค่ะเนาะ ผสมบราห์มันกับ กับชาโลเล่ค่ะ บราห์มันกับชาโลเล่ ออกมาเป็นเพิ่นเพิ่นก็คือ คือไปทางบราห์มันหลายกว่าเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าออกลูกงามงามเด้ค่ะ ลูกสี่ตัวที่ผ่านมาก็คือมีแต่ตัวงามๆค่ะ ให้ลูกสวย ให้ลูกสวยค่ะ ให้ลูกสวยมากเลย ยังว่าสะอ่อนเพิ่นอยู่ค่ะ เบิ่ง เออ เบิ่งนมเพิ่นแหน่พุ่นน่ะ <laughs> นมเต้าใหญ่ใหญ่เด้ค่ะ เป็นน้ำนมเต้าใหญ่ๆ ออกมาที่แรก หัวทั้งหน้ากินบ่ได้เลยล่ะ มันหัวใหญ่โพด <laughs> ได้ ได้รีดนมออกเอาเนาะค่ะ เพิ่นได้กินเต้า เต้าสอง เต้าข้างหลังเอาค่ะ ช่วงนี้คือตอนสายตอนเอาเข้าห่มค่ะ ให้เพิ่นเข้ามาพักผ่อนในห่มเนาะค่ะเนาะ พักผ่อนในห่มค่ะ ก็หูอยู่คือค่ะ <laughs> เราเลี้ยงงัวเนาะค่ะ การเลี้ยงงัวเราก็ต้องมีการพักผ่อน เอาออกกินแต่เช้า เอาออกกินแต่เช้า แล้วก็ สามสี่โมงเช้าเนาะค่ะ เราก็ต้องเอาเข้าห่ม กินน้ำ ให้มันนอนเคี้ยวเอือกพักผ่อนค่ะ นอนเคี้ยวเอือกเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เราก็สิได้พักผ่อน เราก็สิได้เจริญเติบโต แข็งแรงค่ะ เราเลี้ยงเราก็อยากให้เพิ่นแข็งแรง ให้เพิ่นอุดมสมบูรณ์ ให้เพิ่นอันนี้เนาะค่ะเนาะ การดูแลงัวเนาะค่ะเนาะ หลักการการดูแลงัวเรา เลี้ยงงัวเราต้องใส่ใจกับเขา แม่นบ่ค่ะ เราต้องใส่ใจกับเขาเด้เนาะค่ะเนาะ เวลาพักผ่อน เวลากินน้ำ เวลาให้อาหารยามมื้อเช้าเป็นจั่งใด ยามมื้อแลงเอาเข้าคอกจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เราต้องดูแลใส่ใจ เรารักเลี้ยงเขา เราก็ต้องรักเขา คือจั่งยามกลางวันจั่งซี้ล่ะค่ะ เราก็ต้องเข้ามาพักผ่อนเคี้ยวเอือก ถ้าเราปล่อยให้เลี้ยง ปล่อยให้เพิ่นไปเรื่อยเรื่อย เพิ่นก็สิบ่ค่อยได้พักผ่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็สิอยากกิน อยากกิน อยากกินอยู่หั้น คือสัตว์เพิ่นก็อิ่มบ่เป็นละ กินถ้าบ่อีหลีก็สิบ่เซากินแม่นไหมค่ะ ก็สิกิน ก็สิบ่มีเวลาพักผ่อน เพราะฉะนั้นเราต้องให้เพิ่นพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ บ่ให้เพิ่นกินเคี้ยวเอือกเด้ค่ะ เคี้ยวเอือก ธรรมชาติของเขา เขาสิกินไว้ในพุงแล้วเขาก็สิเคี้ยวเอือกเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติของ ธรรมชาติของงัวนี่ล่ะค่ะ เราก็เฝ้าเฝ้าสังเกตค่ะ เฝ้าสังเกต นมเต้านมใหญ่ เฝ้าสังเกตค่ะ เลี้ยงเราก็ต้องสังเกตเขาว่าเขาเป็นจั่งใด นิสัยเขาเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นิสัยเขาเป็นจั่งใด เราก็ต้องดูแลใส่ใจ จั่งซี้ล่ะค่ะ คนเลี้ยงวัวก็ได้ บางคนก็เลี้ยงบ่ใส่ใจเนาะค่ะเนาะ ก็อันตราย มีอันตรายหนึ่งกับงัวเรานำแหน่ กับตัวเรานำแหน่ล่ะล่ะค่ะ งัวดื้อบ่ บ่ดื้อหรือจั่งใดเราก็ต้องสังเกตเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็สิมาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ สิมาสังเกตเบิ่งดูแลเพิ่นนี่ล่ะค่ะ งัวเนาะค่ะเนาะ งัวสิท้องอยู่เก้าเดือน เก้าเดือน เก้าเดือนนิดนิดเนาะค่ะเนาะ เก้าเดือนมันก็สิคลอด แต่ว่าถ้าควายนี่สิบเดือนบ่ค่ะ เขาเจ้าว่า เราก็ บ่ถนัดปานใดกับควาย วัวจะท้องอยู่เก้าเดือนเหมือนคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิคลอด เหมือนกัน เราต้องรู้ว่ามันจักเดือนจักเดือนนำเนาะค่ะเนาะ ความรู้ เราเลี้ยงเราก็ต้องรู้ ศึกษาเอาค่ะ